แก้ไขอาการจิตจิตใจอ่อนไหวได้อย่างไรครับ ดูคลิปเรื่องเศร้าๆ น้ำตามันไหลมาตั้งแต่เด็กครับ
คนที่มีใจอ่อนไหวเนี่ยคือคนที่มีเมตตา ใจอ่อนไหวเป็นคนที่ขี้สงสารมีเมตตา ไปแก้ทำไม เข้าใจมันซะ แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เกิดปัญญา จะทุกข์กับสิ่งที่เห็น เมื่อเห็นคนอื่นลำบากก็จะทุกข์ คนคนเหล่านี้จะมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือสิ่งอื่นอยู่เสมอ นะ บางทีก็จนตัวเองเดือดร้อนนะ ใจที่มันอ่อนนั่นแหละ มันเหมาะสมที่จะเรียนรู้ธรรมะ ใจที่มันหยาบกระด้าง มันไม่เหมาะสมที่จะเรียนรู้ธรรมะ คนที่เห็นอะไรที่มันสะเทือนจิตใจได้ง่าย เพราะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะใจมันยอมรับ มันสะเทือนไปหมดอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเอ้ยใจเราอ่อนไหว ใจเราเห็นอะไรก็สงสารไปหมด อ่อนไหวไปหมด ไม่ดีนะ มันเป็นของดีด้วยซ้ำไป นะ แต่ขอให้ดูใจตัวเองบ้าง อย่าไปเห็นแต่คนอื่นนะ อ่อนไหวกับคนอื่น จงอ่อนไหวกับใจตัวเองบ้าง เกิดมามีแต่ทุกข์นะ ไม่ใช่ไปเห็นเขาทุกข์นะ เห็นเราทุกข์ เราไปเห็นเขาน่ะนะ แต่เราทำไมเราทุกข์อ่ะ <laughs> ไม่อ่อนไหวกับใจตัวเองบ้างเลย ไปอ่อนไหวกับแต่กับสิ่งอื่นนะ เฝ้าดูใจตัวเองบ้างนะ